สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลง Windows 7 ด้วย USB Flash Drive นะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องเตรียมโปรแกรมก่อนนะครับ เข้าไปที่เว็บตัวนี้นะครับ ตามลิงก์ที่ผมให้นะครับผม เอาไปวางที่ในเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยครับ จากนั้นนะครับกดดาวน์โหลดมานะครับผม หลังจากดาวน์โหลดจะได้เป็นไฟล์ตัวติดตั้งมานะครับ ให้เราติดตั้งไปก่อนนะครับผม อันนี้เครื่องแอดมินติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะครับ พอติดตั้งมาเสร็จจะได้เป็นตัวแอปตัวนี้ครับ Windows 7 USB DVD Download Tool นะครับ กดเปิดแอปขึ้นมานะครับ จะมีทั้งหมดประมาณ 4 step นะครับในการทำให้เรา browse ไปที่ไฟล์ ISO ที่เราต้องการ จะทำตัวบูตนะครับ อันนี้แอดมินจะทำ Windows 7 นะครับผม ก็ไปที่ไฟล์ ISO ครับ ก็กด next ครับผม อันนี้ให้เลือกเป็น USB device นะครับ เพราะเราจะใช้ USB boot ก็ให้เราเสียบ USB ไปนะครับ ถ้าใครเสียบหลายตัวให้ดูดีๆนะครับ ว่า USB เราเป็นไดอะไรนะครับ อันนี้ของแอดมินเป็นได G นะครับผม ก็เลือก USB แล้วก็มาเลือกไดตรงนี้ครับ ถ้าใครที่เพิ่งเสียบทีหลังนะครับ ให้กด refresh ดูก็จะเห็น USB ของเรานะครับ ก็เลือกแล้วก็กด begin copy ได้เลยครับ อันนี้มันก็จะถามว่ามันจะ clean ข้อมูลใน flash drive นะครับผม ครับ อันนี้ก็ clean เลยครับ ถ้าใครมีข้อมูลสำคัญก็ backup เก็บไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นรอสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เอา USB นะครับไปลองบูตได้เลยนะครับผม หรือว่าเข้ามาดูที่ USB ก็จะมีไฟล์บูตต่างๆของ Windows อยู่นะครับผม